สวัสดีครับ หากินแบบบ้านๆ ครับผม มื้อนี้ผมอยู่ในกลางหนองกลางป่าแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาลุยป่าคือเก่าครับพี่น้อง มาลุยป่ามาใส่เบ็ดครับ มื้อนี้เอาคันเบ็ดคันยาวมา นี่ครับผม เบ็ดคันยาวมา นี่สิใส่พี่น้องเบิ่งนำ 50 หลังกับเหยื่อไส้เดือนครับพี่น้อง นี่ครับไส้เดือน หาขวดไส้เดือนมาได้ก็สิเอามาใส่ให้พี่น้องเบิ่งนำครับพี่น้อง <coughs> ใส่ในป่าครับมื้อนี้ หมายนี้ปกติเฮาสิเอาเบ็ดโฟมมาใส่ เบ็ดโฟมหรือว่าเบ็ดปอม รอบนี้ใส่เบ็ดคันปักลองครับ ใส่คันยาวครับพี่น้อง มาลองเบิ่งกันว่าเบ็ดปักสิคือบ่ กับหมายป่าหกๆ เฮา ใส่ในป่าหกๆ ก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้อง มีการถาง ถางเฮ็ดคลองครับ นี่ครับผม ถางคลองใส่ นี่ครับพี่น้อง ถางออกจังซี่ มันสิเป็นหม่องแล้วก็สิปักเบ็ดลงไปครับพี่น้อง ครับพี่น้อง เกียร์ หลายท่านหลายคนเพิ่นก็อยากให้ใส่ให้เบิ่งนำ ก็สิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งตอนใส่ บางเทื่อมันฮ้อนหลายพี่น้อง มันฮ้อนหลายแล้วมัน ไอ้กล้องมันถ่ายบ่ได้ <laughs> มันฮ้อนแฮง มันฮ้อนแฮง มันสิระเบิด มันสิตัดไปเลยนะครับ นี่ครับ ผมก็สิขดประมาณนี้ ผมสิขดให้มันได้หลายที่สุดแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ ครับ ปักกันครับ บาดทีนี้ ครับพี่น้อง หลายคนว่าผมมักใส่ในป่า เลือกบ่ได้ครับ หม่องใส่มันจำกัดพี่น้อง ใส่ในป่านี่แหละ <laughs> นี่ครับ ปักลงไปสิแล้วครับ ถ้าลุ้นกันครับบาดทีนี้ เดี๋ยวผมสิใส่ไปเรื่อยๆครับพี่น้อง มันสิ 6 โมงแล้ว แต่ว่ามันยังแดดอยู่ครับพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวใส่ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมื้ออื่นเฮาจังมาลุ้นนำกันครับพี่น้อง นี่ครับ ใส่ให้เบิ่งหลังหนึ่ง ใส่แบบนี้เลย เข้าไปหั่น เป็นเช้าถ้าลุ้นผลงานครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับผม นะครับ ผมมาตอนเช้ากับตอนแลงบ่ต่างกันครับพี่น้อง <laughs> ตอนเช้าแดดเปรี้ยงเลยครับผม อันนี้ขนาดตี 5 ครึ่งนะครับพี่น้อง แดดยังขึ้นส่ำนี่แหละพี่น้องเอ้ย คิดเบิ่งเอาว่ายังกลางเว็นสิส่ำใด ไปครับ ไปลุ้นเบ็ดกันพี่น้อง หลังจากเฮาใส่เบ็ดไปเมื่อวาน นี่ครับ นำในป่าผือนี่แหละ จะสิเป็นจังใดครับ เอาเบ็ดคันยาวมาใส่หนองนี่ลองเบิ่ง ปกติเฮาสิเอาเบ็ดปอม เบ็ดโฟมมาใส่มื้อนี้ ลองเบ็ดคันยาวครับพี่น้อง หลังแรกก็นิ่งแล้วครับ ยังคือเก่าเลย นี่ครับ บูไปนำป่าคือเก่านี่แหละครับมื้อนี้ ลองเบิ่งครับ เบ็ดปักจะเป็นจั่งใด หลังนี้เป็นจั่งใดพี่น้อง หลังนี้คือจั่งดึงอยู่เด้ครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ คันเบ็ด คันเบ็ดโกงลง มีปลาบ่พี่น้อง เบิ่งกัน ดึงอยู่ครับ หยังน้อดึง เดี๋ยวเบิ่งนำกันครับ ครับพี่น้อง ลุ้นนำกันเลย ดึงแล้วพี่น้อง โอ้ ดึงลง มาเลิก โอ้ พี่น้อง คือของดีใช่ปะ บ่อยู่ครับพี่น้อง โอ้ย ดึงอยู่ครับ แต่ว่าบ่อยู่ เห็นแต่หญ้า ลุ้นหลังอื่นครับ หลังนี้ดึงครับพี่น้อง เฮ้ ปลาไหลก็ถืกครับพี่น้อง มาอีกแล้ว นี่ขนาดเบ็ดคันยาวนี่ยังถืกปลาไหลอยู่ครับพี่น้อง เอ้า ถืกก็เอาครับ ครับพี่น้อง หลังนี้ หลังนี้มีการดึงเกิดขึ้นครับ การดึงครับพี่น้อง มีปลาบ่เท่านั้นแหละ นี่ครับผม การดึงเกิดขึ้น เบิ่งกันครับ เบิ่งกันครับพี่น้อง นี่มีการดึงอยู่ในนี่แหละ มีปลาบ่ล่ะ เบาเถอะพี่น้อง โอ้ย ปลาไหม ครับพี่น้อง ขอหน่อย เอา เก็บครับผม เอ้ย นี่แหละครับพี่น้อง บ่มีฝนปลาก็กินเบ็ดบ่ดีครับผม นี่ ปลาบ่ห่าว <laughs> เบ็ดคันยาวมาปักนี่มันสิบ่ได้การเด้พี่น้อง บ่คือเบ็ดปอมเบ็ดโฟมเฮา หลังนั้นมีปลาดึงครับ โอ้ย ปลายังคือดึง คือดึงค่อยเลยพี่น้อง โอ้ย นี่ครับ พี่น้อง <laughs> แม่นดึงค่อย ปลาเข็งครับนี่ เข็ง เข็ง นี่ครับโตปลา เอา เก็บพี่น้อง ถือ เอา <laughs> มันจะตัวน้อยเหมือนนี้ โอ้ยครับพี่น้อง เงียบมาเสียบไป นี่พี่น้องเพิ่นว่าอยากให้ใส่เบ็ดปลาหลดให้เบิ่ง จักสิมีปลาหลดบ่ครับ บ่เห็นปลาหลดมาหลายปีละ ก็สิลองให้เบิ่งอยู่ดอกครับ เดี๋ยวหาเฮ็ดเบ็ดก่อน นี่ครับ นี่ก็เงียบ โอ้ย บ่คือครับ บ่คือ บ่บัวบ่เบียเลย อ๋อ พี่น้อง บ่คือแล้วครับมื้อนี้ คือบ่คือ นี่ครับผม คืออะไร เบ็ดปักเฮา เงียบตลอดเลย โอ้ นกหลายแฮงพี่น้อง นกเป็ด ไปพี่น้อง มื้อนี้คือสิบ่คือเลย นี่แต่ตัวน้อยๆ ถืกเบ็ดเฮา นี่คือปลาดึงพี่น้อง บ่แม่นดอก คือสายมันบ่ตึงนะครับพี่น้อง เห็นอีหลี สายบ่ตึง บ่ถืกครับ พี่น้อง เบิ่งแดดครับพี่น้อง โอ้ย แดดขึ้นมาละ เฮ้ย เอา เดี๋ยวนะครับ ของพี่น้อง หลังนี้มีลุ้นครับ ดึงเบ็ด ดึงเบ็ด เดี๋ยวนะครับพี่น้อง ปลาหยัง ผมเห็นแล้วครับพี่น้อง ปลาดุกครับพี่น้อง ครับ เบิ่งกันเลย ปลาดุก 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 เดี๋ยว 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 ของเลยนี่พี่น้อง เดี๋ยวนะครับ โอ้ โอ้ พี่น้อง เดี๋ยว เดี๋ยว หาตัวซอยกันครับ หาตัวซอยกัน จับบ่ได้ปลาดุก ปลาดุกเขาต้องใส่ตัวซอยพี่น้อง เดี๋ยว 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 ใส่ละพี่น้อง โอ้โห พี่น้อง ตัวนี้ได้การอยู่ครับ พี่น้องเบิ่ง นี่ครับผม ตัวใหญ่อยู่ครับพี่น้อง ปลาดุกตัวนี้ โอ้ ได้การเลยครับพี่น้อง ว่ามันสิได้แต่ปลาน้อยๆ เอาละครับ พี่น้องเบิ่ง เด็ดๆ เลยตัวนี้ เก็บครับผมบัดนี้ ไปครับพี่น้อง โอ้ เด็ดปลาดุกมา เด็ดการพี่น้อง ว่ามันสิได้เจ้าต้นน้อยๆเว้ย โอ้ ทางนี้ก็เงียบครับผม มีตัวใหญ่ไม่เฮาอยู่พี่น้อง ทางนี้ก็เงียบกิ๊บครับ โอ้ย ปลากินเบ็ดบ่ดีตัวนี้ บ่คือเบ็ดปลอมเฮาพี่น้อง นี่แหละครับ หาอยู่หากินเฮาก็ได้ลุ้นไปนำกันพี่น้อง หมานบ่หมานก็ได้ลุ้นไปนำกันครับ พี่น้อง ผมหาเบ็ดบ่เห็นอยู่นี่ แต่ว่านี่ครับ เบ็ดคือถอนแมงสี่พี่น้อง แม่นหยังล่ะพี่น้องเฮ็ด แม่นหยังล่ะพี่น้อง เบ็ดผมถอนมาจังสี่ เป้าพี่น้อง ป๊าด ตัวนี้แม่พี่น้อง ผมสีเบิ่งครับพี่น้อง โอ้ย พู้นน่ะ ว้าด พี่น้องเห็นบ่ ปลาดุกยักษ์ ว่าอยู่ว่าเบ็ดคือถอน <laughs> พี่น้องมันสีเบิ่ง เห็นบ่พี่น้อง เห็นนำผมบ่ เดี๋ยวเด้อ นี่ครับพี่น้อง โอ้ย บักใหญ่เลยพี่น้อง พู้นน่ะ ปลาดุกยักษ์ใหญ่ โอ้ย พี่น้องเบิ่งคักๆ พู้นน่ะ เห็นบ่ครับ โอ้ย <laughs> กินเบ็ดเองได้วะ ว่าอยู่เบ็ดถอนเฉย ผมหาเบ็ดบ่หัน บ่ถอนบ่ได้แล้วครับรุ่นนี้ หลักโลขึ้นพุ้นละครับ เดี๋ยวเอาขึ้นมาเบิ่งกันครับพี่น้อง ใหญ่แฮง นี่ครับผม โอ้ย ว่ามันสิบ่ได้ของใหญ่แล้ว นี่บักใหญ่เลยครับ ใส่เป็นกิโลนะครับผมตัวนี้ ผมสิเอาจังใดเนาะ <laughs> เดี๋ยวพี่น้อง ต้องหาตัวซอย ใหญ่มาก ใหญ่มากตัวนี้พี่น้อง พี่น้อง ไปซ้ำ ไปซ้ำพี่น้อง เบ็ดขาด โอ้ย ไปแล้วครับพุ้นน่ะ จับบ่ได้ <laughs> โอ้ย เสียดายเลยพี่น้อง พี่น้อง นี่ครับ เบ็ดขาดปดโลดว่าหั่น มันดิ้น โอ้ย นี่ครับ มันของแล้วมันดิ้น ปุดโลด น้อยเสียดายพี่น้อง มันบ่ถึงฆาตมันพี่น้อง ให้มันไปแพร่พันธุ์ครับ ใหญ่แฮงปลาดุกตัวนี้ ได้เห็นนำกันแล้ว <laughs> บ่เป็นหยังครับพี่น้อง เอา โอ้ย พลาด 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 บักยักษ์ใหญ่ครับ ไปครับหลังสุดท้าย โอ้ ยังใหญ่ พี่น้องหลายคนว่าบ่เสียดายบอกก็เสียดายเลยครับพี่น้องแต่ว่า มันเฮ็ดหยังบ่ได้ครับมันหลุดไปแล้ว โอ้พี่น้อง หลังสุดท้ายเฮาถืออีกแล้วครับ ผมเห็นขาวๆเดี๋ยวมึงตาย โอ้ยต่อกันสองหลังเลยครับนี่ขาวๆครับ โอ้นี่ครับผม กระสงครับตัวนี้ ตายโอ้ เอาดีช่องได้การอยู่ครับ ผมเก็บก่อน กับพี่น้องมื้อนี้ ผลงานขออนุญาตบ่เทนะครับได้หาตัว ก็มีปลาดุกตัวหนึ่ง ตัวใหญ่อยู่ครับปลากระสงปลาไหล ปลาเข็งปลาคอ นี่เกือบคู่ปลาแล้วครับ ปลาดุกยักษ์พี่น้อง <laughs> โอ้ยปลาดุกยักษ์ ปักยักษ์ใหญ่ครับพี่น้องใหญ่กว่าแขนผมเลย ว่ามันทำซ้ำนี่แหละครับพี่น้อง ซ้ำของกาม ประมาณใส่โลอยู่หรอครับ สิโลขึ้นเกือบ2 โลพุ่นละ ถือเบ็ด ตอนแรกผมว่าเอ้าเบ็ดผมเสียไปใส่สาย มันคือเอาอยู่ครับเพราะมันถอนครับมันถอนแล้วมัน ลากมาแล้วมันไปของกอผือ ว่าสิตักเอาบ่ได้ครับผม ว่าสิตักเอาปุ๊บ ดิ้นบาทเดียว เสือกขาดปัดเลยครับ กะ <laughs> เอ้าบ่เป็นหยังครับพี่น้องได้ถ่ายให้เบิ่งแล้วเพราะว่า นี่ครับเป็นปลาดุกตัวใหญ่ที่สุดที่มาถือเบ็ดผมเลยครับผม ที่ใส่แบบน้ำหนองธรรมชาติ ใหญ่ๆอีหลีครับพี่น้อง แบบโอ้ยตัวงามแห้งครับ ใหญ่คักบัดนี้ก็เอาไปก็สิเฮ็ดหยังกินแล้วพี่น้องมันใหญ่โพดครับบ่เป็นหยังครับพี่น้องถือว่า บ่ถึงขาดมันเห็นไปขยายพันธุ์ครับพี่น้อง บ่ได้ ถามว่าเสียดายบ่ก็เสียดายอยู่ครับพี่น้องว่าสิเอาขึ้นมาให้พี่น้องเบิ่ง ชัดๆแต่ว่า หลุดไปก่อนพี่น้องโอ้ย สายมันขาดครับมันดิ้นบาดเดียวปัดเลยได้ยินแต่เสียงปัด เรียบร้อยแล้วผมว่า <laughs> เพราะว่า ปลาดุกคือว่าครับมันมีเงียงเนาะมันจับยากสิซ่อนมันก็บ่ให้ซ่อน <laughs> เมื่อมันติดกอผือครับมันซ่อนบ่ขึ้นซ่อนบ่ได้ มันก็ดำมันก็ดัง ดันลงปัดเลยบาดเดียว เสียดายพี่น้อง ใหญ่แห้งเอาพี่น้องได้เห็นนับกันแล้ว <laughs> ช็อตสุดท้ายช็อตพิเศษนะครับ เอิ้นช็อตเด็ด หลุดต่อหน้าต่อตาแบบบูดไปเลยครับพี่น้อง เสียดายเสียดายก็บ่ได้เสียดายหยังครับเสียดายบ่ได้อุ่มให้พี่น้องเบิ่งครับพี่น้อง แต่ว่าก็ได้เห็นในเบ็ดน้ำกันอยู่ครับว่าใหญ่บ่ใหญ่ครับพี่น้องครับบ่เป็นหยังครับ มันก็สิได้ไปขยายพันธุ์มันต่อครับผมตัวใหญ่แห้ง ก็เป็นปลาดุกยักษ์ครับปลาดุกใหญ่ ก็สงสัยเป็น มันก็สิมีหลายตัวอยู่ดอกครับพี่น้อง ก็ให้เพิ่นไปขยายพันธุ์ซะ เพิ่นบ่ได้ ผมยังคิดอยู่ว่าสิเอาไปเฮ็ดหยังกินน้อนี่ คาแต่คิด <laughs> ใหญ่ปานนี้ ว่าเฮ็ดหยังสู่พี่น้องกินเนาะ ไปซ้ำ บ่ได้เฮ็ดซ้ำพี่น้อง <laughs> บ่เป็นหยังครับพี่น้อง เอาใหม่ ก็เดี๋ยวพี่พาไปหารุ่นใหม่ สำหรับคลิปนี้ก็ครับ พาพี่น้องมาลงเบ็ดหนองป่าผือ เอาเบ็ดคันยาวมาปักลองเบิ่งครับพี่น้อง ก็ได้ลุ้นได้ม่วนนำกันอยู่ครับพี่น้อง ก็พอได้อยู่ได้กินนะครับพี่น้อง ตัวใหญ่เฮาอาจสิพลาดไปก็บ่เป็นหยังครับ เฮาก็ยังถือว่าเฮาได้กับข้าวอยู่ครับพี่น้อง หาอยู่หากินแบบบ้านๆก็นี่ครับ เอาพอได้อยู่ได้กินครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันคือเก่าครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับผม คลิปต่อไปสิพาพี่น้องไปหยังก็ถ้าลุ้นถ้าเบิ่งครับผม สวัสดีครับ